มาสู่เรื่องแรกที่เราจะต้องเริ่มกลับมาคุยนะครับว่าวันนี้เราจะฝ่าวิกฤตยังไง เราจะนำพาทีมไปให้ประสบความสำเร็จได้ยังไงนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็คงอยากจะประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมได้ศึกษามาเยอะ ๆ เลยนะครับว่าวันนี้คนที่เขาจะประสบความสำเร็จได้นะครับ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะครับ ไม่ใช่กระบวนการครับ แต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดเป็นสิ่งแรกที่จะต้องเปลี่ยนคือเราต้องกลับมาเปลี่ยนกระบวนการความคิดครับ เพราะว่าวันนี้กระบวนการความคิดมันนำไปสู่หลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่คนที่เขาประสบความสำเร็จทั่วโลกเลยนะครับ ที่เขาทำกันเนี่ยเป็นจุดในส่วนที่จุดประกายทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ วันนี้หัวข้อแรกก่อนที่เราจะนำพาทีมไปให้ประสบความสำเร็จได้ คนที่เป็น team leader ทั้งหมด คนที่เป็น GM ทั้งหมด คนที่เป็น MD ทั้งหมดที่ฟังตอนนี้ครับ คุณจะต้องเริ่มเข้าสู่กระบวนการในการเปลี่ยนวิธีการคิดของคุณนะครับ เปลี่ยนวิธีการคิดของคุณให้เหมือนกับคนที่เขาเคยประสบความสำเร็จ ให้ไปเหมือนคนที่เขาเคยฝ่าวิกฤตตรงนั้นมาได้ทำไมต้องทำอย่างนั้น เพราะว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนกระบวนการความคิดของคุณนะครับ แล้วคุณจะไปมีความคิดแบบเดิมๆ ความคิดแบบที่มันยังยึดติดอะไรแบบเดิมๆอยู่ เวลาที่คุณเจออุปสรรค เวลาที่เจอสิ่งที่มันเข้ามา Impact เข้ามากระแทกนะครับ คุณจะทำเหมือนคนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนคนที่เขาล้มเหลว แน่นอนนะครับ เวลาที่เราทำเหมือนคนที่เขาล้มเหลวนะครับทำเหมือนคนที่ไม่เคยประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคุณก็จะเดินไปในแนวทางอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเน้นหนักมากๆนะครับ ไม่ได้เน้นหนักคำว่า success แต่เน้นหนักคำว่า mindset นะครับ คือวิธีการคิด เพราะวิธีการคิดมันนำพาไปหลาย ๆ ส่วนนะครับ ผมอยากจะให้เราได้เริ่มเรียนรู้อย่างนี้ครับ สมองของคนเราเนี่ยมันมีกระบวนการหลักการในการคิดเนี่ย แล้วคุณเชื่อไหมครับว่าวันนี้สิ่งที่เราใช้สมองของเราเนี่ยเราใช้พลังงานของสมองของคนเราเนี่ยน้อยมากๆนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออย่างนี้ครับ คนเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าคุณจะรันธุรกิจยังไง ไม่ว่าคุณจะดำเนินชีวิตยังไงนะครับ มันแบ่งสมองของคนเราเนี่ยออกเป็น2ส่วนใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับ สมองส่วนแรกนะครับ เราเรียกว่า conscious mind ครับ conscious mind ถ้าภาษาไทยก็คือจิตรู้สำนึกนะครับ และอีกส่วนหนึ่งคือ UCM นะครับ หรือว่า unconscious mind ก็คือจิตใต้สำนึกครับ วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะคุยเรื่องนี้ mindset เป็นเรื่องแรกเพราะว่าเนื่องจากว่าสมองของคนเรา วันนี้เราใช้ประสิทธิภาพหรือศักยภาพของสมองของเราเนี่ยน้อยมากๆครับ วันนี้สิ่งที่เราใช้จิตรู้สำนึกอยู่เนี่ยตรงนี้ที่เป็น conscious mind นะครับ พี่ๆเชื่อไหมครับว่าปัจจุบันเราใช้พลังงานของสมองอยู่แค่ 10% เองนะครับ 10% เท่านั้นนะครับ คุณสังเกตดูว่าวันนี้ เวลาที่เราเดินเราคิดเราอะไรเงี้ย มันใช้แค่ 10% แต่ว่ามันยังมีอีกหลาย ๆ ส่วนในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการเต้นของหัวใจ การคิด การกระทำการเดิน การกินข้าวหลาย ๆ ส่วนนะครับเขาเรียกว่ามันอยู่ในส่วนของ unconscious mind นะครับ ตรงเนี้ยมันใช้พลังงานอยู่ ก็คือส่วนที่เหลือนะครับ จาก 10%ตรงนี้นะครับ จะเหลืออีก 90% ครับ 90% เลยนะครับที่วันนี้เรายังใช้พลังงานจาก unconscious mind เนี่ยเราใช้น้อยมากๆ unconscious mind เนี่ยจะเริ่มใช้เมื่อไหร่ จะเริ่มใช้เมื่อเราอยู่ในสภาวะที่ flow หรือว่าสภาวะที่เราเกิดอุปสรรคอะไรขึ้นมาครับ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ เหมือนเวลาที่เราขับรถเนี่ย ถ้าวันนี้ที่ผมบอกว่า flow เพราะว่าอะไร เพราะเวลาเราขับรถไปเนี่ย คนที่ขับรถเป็นแรกๆเนี่ยจะใช้ conscious mind เยอะนะครับ จะมีความกังวลจะ change เกียร์จะใส่เกียร์จะเลี้ยว จะเปิดเครื่องปัดน้ำฝนจะเปิดอะไรเนี่ย สิ่งที่คุณจะเห็นว่าคุณจะคิดไปหมดเลย คุณจะต้องใช้สมองคุณคิดไปหมดเลย แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มขับรถเป็นแล้ว เราเริ่มคล่องแล้ว เราอยู่ใน flow แล้วเนี่ยวันนี้มันเหมือนเราจะใช้ 90% ตรงส่วนนี้ครับ แต่เมื่อไหร่ที่เวลาที่มีคนเดินตัดหน้า เมื่อไหร่ที่คุณ in the flow นะครับ คุณจะสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยได้เร็วมากๆ โดยที่คุณไม่ต้องใช้กระบวนการความคิดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่เราต้องเริ่มฝึกณวันนี้นะครับของคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเราต้องเริ่มฝึกว่าเราจะฝึกใช้กระบวนการความคิดเป็นแบบไหน ฝึกใช้ความคิดเป็นแบบ fixed mindset ก็คือยึดอยู่กับปัญหาต่างๆ หรือว่าจะเป็น growth mindset คือเฮ้ยมีปัญหาขึ้นมามัน automatic เลยครับ มัน automatic เลยว่าเฮ้ยเราจะฝ่าวิกฤตยังไง เราจะคิดยังไง เราจะทำยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่ผมเชื้อชวน และผมจะนำพาทุกคนลงลึก in detail ว่าวันนี้เราจะเข้าสู่กระบวนการในการที่เอา unconscious mind หรือว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยเข้ามาใช้งานได้ยังไงนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะวันนี้คือการพุ่งเป้าไปสู่เป้าหมายตรงนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะโฟกัสหรือคุณจะมุ่งไปทางไหนนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ เวลาที่เรามองธุรกิจของคนเราอะถ้าเรามองในแง่ที่มันเป็นด้านลบนะครับ คิดด้านลบว่าเฮ้ยมันจะพังมันจะแย่นะครับ เราก็จะโฟกัสไปกับจุดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าวันนี้เราเองโฟกัสว่าเฮ้ยเราจะนำพาธุรกิจของเราเนี่ยเองให้สามารถที่จะเติบโตทำพาธุรกิจของเราให้ฝ่าวิกฤตตรงนี้ไปได้เงี้ย สมองของเราเนี่ยเราจะเอา 90% ตรงนี้กลับมาคิดเรื่องนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงมากๆนะครับ ผมลองทำตัวอย่างเป็น example ให้พี่ๆทุกคนลองนึกดูนะครับ ผมอยากให้ทุกคนลองนึกถึงช้างครับนึกถึงช้างในหัวสมองดูนะครับนี่ช้าง ผมอยากให้ทุกคนอย่าคิดถึงช้างตัวที่มันเป็นตัวสีเขียวครับ ช้างตัวสีเขียวเนี่ยอย่าคิดอยู่ในหัวสมองเลยครับห้ามคิดเลยนะครับ ห้ามคิดช้างตัวสีเขียวในหัวสมอง ช้างตัวสีเขียวที่หูมันก็เขียวเขียวเป็นเขียวสะท้อนแสงครับตามันก็โดนไฮไลท์ด้วยสีเขียวครับแล้วตัวมันทั้งตัวเป็นสีเขียวครับอย่าคิดถึงตัวนั้นครับเป็นไงครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือในหัวสมองเราจะคิดถึงช้างตัวสีเขียวทันทีเลยใช่ไหมครับนั่นคือสิ่งที่เราทำงานกับสมองของคนเรานะครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาที่เราวางแผนทางด้านธุรกิจกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยถ้าวันนี้ผมเปรียบเทียบไอ้ช้างตัวสีเขียวตัวเนี้ยเป็นการมองว่าเฮ้ยธุรกิจฉันจะล่มสลายธุรกิจฉันจะพังแน่นอนสมองของเราเนี่ยมันจะใช้ unconscious mind 90% ของสมองเนี่ยในการมุ่งแล้วก็นำพาธุรกิจหลายๆธุรกิจเนี่ยเข้าไปสู่นั้น และเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับเพราะว่าวันนี้ผมเองเข้าไปโคชชิ่งในหลายๆธุรกิจในหลายๆองค์กรครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเฮ้ยนันธุรกิจพี่ไปไม่ไหวแล้วอ่ะธุรกิจพี่แย่แล้วอ่ะธุรกิจพี่จะแบกรับภาระอย่างนี้ไปได้ยังไงอ่ะคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าวันนี้เขายังพรรณนาบ่นว่าธุรกิจเขาจะแย่เขาจะพังเขาจะเจ๊งอะครับ ผมถามพี่ๆหน่อยครับว่าวันนี้ทุกคนคิดว่าธุรกิจจะเจ๊งไหมครับเจ๊งใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะนำพาไปสู่จุดนั้นนะครับสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารเยอะๆเลยนะครับก็คือวิธีการคิดหรือกระบวนการคิดครับเพราะว่าอะไรครับวันนี้กระบวนการคิดหรือว่าความคิดมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับนี่ หัวข้อนี้เนี่ยผมถึงต้องบอกว่าวันนี้กระบวนการความคิดน่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับเพราะว่าวันนี้กระบวนการความคิดต่างๆนะครับมันจะส่งผลเป็นอะไรครับเหมือนเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้พวกพี่ๆฟังคือเฮ้ยนันธุรกิจพี่มันจะเจ๊งแล้วว่ะธุรกิจพี่มันจะแย่แล้วว่ะธุรกิจพี่มันไปไม่ไหวแล้วว่ะถ้าวันนี้คุณยังมีกระบวนการความคิดอย่างเงี้ยสิ่งที่มันส่งผลต่อไปครับ แน่นอนครับมันก็จะส่งผลให้เข้าสู่ กระบวนการกระทำของพี่เขาครับถ้าวันนี้คุณไม่เอาแล้วครับคุณ give up แล้วครับคุณถอยลูกเดียวแล้วครับแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่สู้นะครับกระบวนการกระทำมันจะส่งผลทันทีครับว่าวิธีการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการเรื่องการ manage ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมุ่งลงไปสู่ในส่วนของการกระทำที่เราจะปิดบริษัทเราจะเจ๊งครับ ซึ่งแน่นอนครับผมเองมีความโชคดีอย่างหนึ่งคือผมเข้าไปสอนในหลายๆองค์กรในหลายๆบริษัทสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันก็มีความคิดหรือ mindset หรือว่ากระบวนการอีกแบบหนึ่งเฮ้ยนั่นพี่ว่าเราไปได้ว่ะเรารอดว่ะ นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น พูดอย่างนี้แล้วยังขนลุกเลยครับว่าหลาย ๆ องค์กรเนี่ยคุณเชื่อไหมครับว่าเขามีพนักงานแบบโอ้โหเป็นร้อยเลยอะแต่เขามีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าฉันต้องรอด ฉันต้องไปให้ได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเมื่อคนที่เป็น leader มีความคิด มีการวางแผนหรือว่ามีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าฉันจะสามารถที่จะนำพาองค์กรของฉันฝ่าไปได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะเกิด action ที่นำพาองค์กรไปได้ แล้วมันก็จะเกิด business unit ใหม่เล็ก ๆ ย่อยๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อนำพาองค์กรไปได้ เพราะอะไร เพราะความคิดนำไปสู่การกระทำครับ และสิ่งที่สำคัญมากที่สุดครับ การกระทำนะครับ มันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ครับ เพราะวันนี้ถ้าตั้งต้นดีนะครับ ตั้งต้นดี mindset ดี ความคิดดี ความคิดเชื่อมั่น ความคิดมุ่งมั่นว่า เฮ้ย ฉันจะผ่านตรงส่วนนี้ไปให้ได้ การกระทำมันจะมาทันที solution จะมาทันที แล้วเขาเองก็จะเริ่มคิดเริ่มวางแผนว่าฉันจะใช้ connection ยังไง ฉันจะไปหาใคร มีกูรูคนไหนที่จะนำพาฉันไปได้ สุดท้ายท้ายสุดผลลัพธ์มันก็จะดีครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเริ่มกลับมาวางแผนกันวันนี้นะครับ ก็คือว่าวันนี้ mindset เป็นเรื่องที่สำคัญ พี่เองอาจจะต้องดูว่าวันนี้สุดท้ายท้ายสุด กระบวนการความคิดมันจะส่งผลให้เกิดผลลัพธ์นะครับ ผมก็ยินดีที่ทุกท่านเนี่ยตัดสินใจที่เข้ามาเรียนคลาสนี้ เพราะว่าผมเชื่อมั่นว่าคนที่มาเรียนคลาสเนี่ยมี mindset หรือมีความเชื่อว่าเฮ้ยฉันต้องรอดผ่าน crisis ตรงนี้ไปได้ แล้วพี่เชื่อไหมครับว่าคนที่รอดผ่าน crisis ตรงนี้ไปได้เนี่ยคุณจะถือ Market Share ที่เป็น Market Share ใหญ่ๆนะครับแล้วคุณก็จะสามารถนำพาองค์กรของคุณเนี่ยวางแผนกลยุทธ์แล้วก็นำฝ่าไปเพื่อทำให้องค์กรเติบโตและแข็งแรงได้นะครับ แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเริ่มลงสู่detail ว่าวันนี้กระบวนการความคิดที่สำคัญที่สุด เรียงตั้งแต่ 1 2 3 4 5 นะครับ เราจะต้องมี mindset ยังไง เราจะต้องมีกระบวนการความคิดยังไง เรื่องแรกเราต้องคิดอะไร แล้ววิธีการคิดยังไง เพื่อนำพาให้ทุกคนไปสู่ผลลัพธ์ในการสร้างความมั่งคั่ง ในการนำพาทุกคนสามารถฝ่าวิกฤตตรงนี้ไปได้ครับ แล้วเจอกันใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ